เบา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  รุนแรงนะครับรวบนะครับเป็นบังไฟรวบ นะ นครเมืองน้อย มันก็เป็นซอยอยู่แล้วมันก็แม่นซะละ วันนี้คงจะเลื่อนมันบ่พอมันให้คนแม่สอนก้อนตัวกับต่อมาเลยต่อคนแม่สอนเลย โอ้โหเลย โอ้ยเสียดายที่นครเมืองไผ่นะครับ เสียสักคนนะครับ เป็นบังไฟรวมนะครับ ดวงยอดนะครับเสียดายนะครับไปก็ถึงดวงดาวเด้อจากใจนะครับ นี่กลางคุ้มฟันเนี่ย ไหลลงมาตรงกลางคุ้มฟันเนี่ยแล้วคุ้มฟันเก่าเนี่ย แต่เราที่จะเห็นนะครับลงบกไกลสีไกลนองด้านตะวันออกฐานนะครับ ทางคุ้มฟัน ทางเสียที่สำหรับทีมงานนครเมืองน้อยวันนี้ เชิญรับประทาน เอากระชับเลยเด้อกระชับเลย มันของอยู่ร้อยเอ็ดว่ามันกระชับนะครับ ก็ เขาก็ได้ไหลไปหมองอื่นนะครับไหลไป ไทย พ่อ ขอให้กระชับเวลานะครับขอให้กระชับเวลาได้ยุดทุกบังนะครับขอให้กระชับเวลา คุยกันไปเป็นไปเมื่อไรแล้วล่ะมาทอสองนะครับทอสองหรือเป็น30นะครับ
ไก่เลย นี่ ผมฟังเขา นั่น ว่าผมฟัง กางเกงนี่เขาขาวเลยแน่ไปเลย ไป
เก็บบังรับของนะครับ ก็ได้แล้วธรรมชาตินะครับ น้ำของน้ำสลับกัน ละมัดนะครับ มาหอดเนาะ